ไม่ใช่ว่าอวยหมอหรืออะไรนะ
อ่า
แหมถ้าถ้าเกิดเจ็บหรือไม่ดีนะฉันก็เฉยๆไม่ดีกว่าหรอก
อืม
อันเนี้ยหน้าวีขึ้นมาด้วยเลยค่ะขอบอก
อ่าถูกใจไหม <laughs>
ฉันอายตรงนี้แหละ นะมาช้อปปิ้งความสวยคือด้วยแบบ
เออ
เมาเมาส์มอยในกลุ่มเพื่อนไงมันก็เลยแบบเป็นที่ได้
เออ อ่า
หน้าฉัน V shape เห็นไหม
อืม
นี่
นี่หน้าวีเชฟ
หน้า V shape อ่ะก่อนก่อนจะหน้า V shape เดี๋ยวไปดูก่อนทำก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ก่อนทำ
นี่นี่นี่ให้ดู
ก่อนทำนะครับ อันนี้
อืม
อืม
ครับ ก็คือ
อันนี้หลังทำ
หลังทำ
ห้าวัน
โอ้โห พี่ห้าสิบเก้าจริงหรือเปล่าเนี่ย
ที่ห้าสิบเก้าจริงเลย
พี่โม้หรือเปล่า
มาเจอตัวจริงถามจริงได้เลย
ได้
จริงได้เลย
ให้ดูว่าพี่เขาเนี่ยก่อนทำกับหลังทำเนี่ย อายุเท่าไหร่
เออ
นะฮะ
สุด
ก่อนทำผมให้ห้าสิบกว่าเพราะหางตามันตก
อื
ๆอืม
ห้าสิบต้นๆน่ะพอหลังทำพี่เหลือสี่สิบอ่ะ
ม โอ้โห พี่ไปทำบุญวัดไหนมาเนี่ย สวยจังเลย
สวยสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้พี่
แต่ว่ากลุ่มกลุ่มเพื่อนที่พี่ที่มาทำเนี่ย พึงพอใจทุกคนนะ
อืม
จริงๆค่ะ
พี่กังวลอะไรมั่งตรงใบหน้า
ก็อย่างที่ที่บอก
นอกนอกจากจมูก
ก็เนี่ยมีร่องแก้มกับตาตกที่เห็นได้ชัด
อ่า
แล้วก็หน้าหน้าเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มหย่อน
เริ่มหย่อน
อืม
อ่า เริ่มหย่อน ถึงบอกว่าอย่ารอจนยานหรือย้วย รีบมาดึงก่อน
อ๋อรีบมาดึงก่อน
การอักเสบมันก็จะน้อยด้วย
คือบางคนบอกว่ารอให้มันห้อยเยอะๆก่อนค่อยมาทำ
จะได้อันนั้น ดิฉันว่าคิดผิดจริงๆ เพราะว่ามันเหมือนกับแทนที่จะคงหน้าให้มันสดไว้ให้มันแบบตึงไว้เงี้ยดีกว่า
แล้วบำรุงมาตั้งเยอะแล้วทำไมถึงมาทำดึงหน้า facelock อ่ะ
คือต่อให้เราบำรุงแค่ไหนเนี่ย มันก็ฝืนคำว่าสังขารไม่ได้เนาะ
อ
อืม
ใช่ไหมืคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องเลือกว่า
ม
เอ๊ะ เราอยากจะปล่อยให้มันหย่อนยานมากกว่านี้ หรือว่าเราจะทำให้มันดีขึ้น
อืม
ในเมื่อถามว่า เอ๊ะ เราทำให้ดูดีเพื่อให้ใครมอง ไม่ต้องให้คนอื่นมองแล้วค่ะ เราตัวเราเองนี่แหละส่องกระจกทุกวันตัวเราอ่ะมองตัวเราเองมากกว่าคนอื่นมองด้วยซ้
อ
อื
ำอย่านึ
ื
ม
กว่าเราทำมาเพื่อให้ผู้ชายมอง
ม
หรือให้ใครมองไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวเรานี่แหละมองตัวเรา
อ่า
มองตัวเองเพื่อ
เอง เราเรามองตัวเราเองเราก็มีความสุขถูกไหมคะ
อืม